น้องโอเชี่ยน-ธนนนท์ ออร่าจับแววศิลปินดัง บนพรมแดงงาน Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า ออกงานเปิดตัวในฐานะศิลปินงานแรกในชีวิตของเด็กชายธนนนท์ เมธาจิตติพันธ์ หรือน้องโอเชี่ยน วัย สิบเอ็ด ปีในงาน Superstar Idol Awards สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ งานนี้น้องโอเชี่ยนได้รับเกียรติจากผู้จัดงานให้เดินเปิดพรมแดงพร้อมโปรดิวเซอร์คู่ใจ ครูจังโก้ พร้อมให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนที่เจ้าตัวบอกว่า ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ
สวัสดีนะครับผมก็น้องโอเชียนนะครับ ชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายธนนนท์เมธาจิติพันธ์นะครับ ผมมีอายุ สิบเอ็ด ขวบครับ
วันนี้มาร่วมงานอะไรคะ
ใช่มาร่วมงานครั้งแรกเลยนะครับ เปิดพรมแดงงานซุปเปอร์สตาร์ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหมคะ
ๆ ครับ
เราได้ผลงานมาฝากมีอะไรบ้าง
ผมก็เพิ่งออก เอ็ม วี ของผมซิงเกิลแรกนะครับ ชื่อว่าเพลงเกิดหลังพี่แฟนๆได้ปะครับ
ได้มีการได้มีการฝึกซ้อมอะไรยังไงบ้างคะ
ฝึกซ้อมก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ประมาณสองสามเดือนครับ
เนื้อเพลงเป็นยังไงบ้างคะลองให้ฟังสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
ท่อนฮุกของเพลงนี้ครับก็จะเป็น <coughs> ไม่มีเงินผ่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันมาผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่ก็เกิดหลังพี่เป็นแฟนละกัน ตอนนี้นะครับผมได้ไปประกวดต่างประเทศมานะครับคือรายการ W c o p a นะครับ หรือว่า World Championship of Performing Arts ซึ่งผมได้รับรางวัลโล่โล่และเหรียญทองสามอันแล้วก็เหรียญเงินหนึ่งอัน แล้วก็เหรียญทองแดงสองอันครับ
ตามตามผลงานหน่อยค่ะ
ผมก็ผมก็ขอฝากผลงานเพลงเกิดหลังที่ผมแต่งไว้นะครับ ผมขอให้ทุกคนได้มาฟังและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าอยากติดตามน้องโอเชียนนะคะ สามารถติดตามได้
ถ้าอยากติดตามผมนะครับ ใน Facebook กับ YouTube นะครับ พิมพ์ว่าโอเชียนธนนนท์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ